มาฟังธรรมะสั้นๆ กัน ยิ่งให้ยิ่งได้ กฎลับของคนมั่งคั่ง เคยสังเกตไหม คนที่ยิ่งให้กลับยิ่งไม่ขาด ธรรมะสอนว่าทานไม่ทำให้เราจน แต่ทำให้ใจเรารวยก่อนเงินจะมา การให้ไม่ใช่การเสีย แต่มันคือการเปิดทางให้พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้ามา คนที่ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน บุญจะทำหน้าที่ของมันเอง อยากมีมากต้องกล้าให้ก่อน อยากรวยจริงต้องรวยน้ำใจ เพราะกฎลับของความมั่งคั่ง ไม่ใช่เก็บให้มากที่สุด ให้แต่คือให้อย่างมีสติและให้ด้วยใจที่เบาสบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะริมระเบียงเพื่อเป็นกำลังใจและรับฟังคลิปใหม่ๆ ได้ทุกวัน ขอบคุณครับ